หากใครที่เคยเห็น End Credit ของ Resident Evil 4 เวอร์ชัน สองพันห้า กันมาก่อน คุณก็น่าจะจำกันได้ว่านี่คือ End Credit ที่น่าหดหู่ที่สุด เนื่องจากเกมปกติเวลาที่เราเล่นจบแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นพวกรายชื่อผู้จัดทำเป็นปกติกันใช่ไหม แต่กับ Resident Evil 4 มันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะมันจะมาพร้อมกับงานภาพอาร์ตและเพลงประกอบสุดหลอน ที่ภายในภาพจะเล่าถึงชีวิตของเหล่าชาวบ้าน ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยเป็นแค่คนธรรมดา มีครอบครัว มีวิถีชีวิต และมีกิจกรรมอันสงบสุข แต่เมื่อทันทีที่ลัทธิ Los Illuminados ได้เข้ามาภายในเมือง และได้ทำการฉีดสารบางอย่างเข้าไปในร่างกายของเหล่าชาวบ้าน ความสงบสุขที่มีมันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เริ่มจากเริ่มมีคนมีอาการแปลกๆ ทำอะไรที่น่ากลัวและรุนแรงขึ้น จนไปถึงการกลายพันธุ์และกลายเป็นอสูรกายในที่สุด ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันก็คือการเล่าเรื่องก่อนเหตุการณ์ที่ลีออนจะมาถึงนั่นเองครับ คือส่วนตัวผมมองว่าเป็นฉาก End Credit ที่ Impact มากๆเลย ใครที่คิดว่า Resident Evil 4 ไม่น่ากลัวไม่สยองขวัญไม่หดหู่ ผมแนะนำว่าให้ไปลองหา End Credit ตัวนี้มาดูกัน และความคิดของคุณต่อเกมนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไป